Buddho buddharakkhako pañcamaṃ sambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. Pañcamaṃ sambuddhā mahāmuni tipiṭaka dhammakkhandhā ca kāmāvacara rūpāvacara arūpāvacara dve saccaṃ dasamaṃ carami vacca therassa susaṅghā ca pāṭihārañña puññavato iddhipāṭiya mahiddhikā mahapphalānubhāvatappabhāvaṃ puññācariyānaṃ sammāpaṭicariyāno sambodhimuttamaṃ. Sambodhimuttamaṃ dāna sīla puñña pariccāga jīvitayamma pariccāgaṃ puññācariyānaṃ dhammaratthā dhammamikā dhammarasīvantassa dhammasīvariyāno sambodhimuttamaṃ. Sambodhimuttamaṃ soḷasaṅkhāraceva.
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็มีงานนะครับ สมโภชนะครับ เจดีย์อะไรนะ โอ้ แมว
Devarukkhabhumma ārakkhabhummo mihito mahapphalāno mahapphalānānubhāvatappabhāvaṃ puññācariyānaṃ sammāpaṭicariyāno sambodhimuttamaṃ. Nāgā illa nāgī nāgī illa atilla <coughs> ปริสุทโธ นาคะ อธิบดี นาโค อปทุน สุวรรณนาค นาโค นิลการ puññācariyānaṃ puññācariyāno sambodhimuttamaṃ ārādhanānaṃ karomi ārādhanānaṃ
นี่ก็เป็นบริเวณภายในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าจะกลับแล้วนะครับ พอดีวันนี้นะครับมีงานสมโภชนะครับ
ปัญญาในวิถีแห่งจิตใจจริยาสัมมาปฏิบัติ ที่กำลังสร้างสติปัญญา ประโยชน์คุณค่าคุณงามความดีในชาติในชีวิต ให้ได้เป็นญาณวิถีแห่งฉัพพรรณรังสีพระพุทธบารมีแวดล้อมรอบตัวตน อนัตตา มาเป็นที่พึ่ง ธรรมะ อุสุขัง อนิจจัง อนัตตา รวมประจักษ์เป็นที่พึ่งที่คล้อง เป็นดังแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา ทรัพย์สารสิ่งทรัพย์สินศฤงคารบริขารของท่านเป็นสมบัติไทย ก่อเป็นสร้างเป็นสาเป็นสัตว์เป็นสม เป็นจิตเป็นใจ เป็นจิตจำนง เป็นจิตประสงค์ เป็นเจตนา เป็นปรารถนา เป็นเครื่องมีสิ่งสำเร็จ เป็นดั่งกำแพงแก้วแวดล้อม มาคุ้มครองป้องกัน มาขจัดปัดเป่าซึ่งโทษโพยภัยอันตราย อย่าได้เบียดเบียนบีฑา สิ่งร้ายใดอย่าแผ่วพาน ร้ายใดอย่าเกิดมี ร้ายใดอย่าเกิดเป็น สิ่งร้ายใดๆ ที่จะเกิดขึ้นเป็นไป ก็ให้ได้รู้เห็นเท่าทัน รู้ทันเห็นแจ้ง รู้แจ้งเห็นจริง กระจ่างแจ้งประจักษ์ผลระงับดับเหตุร้ายทั้งหลายเหล่านั้น ดับมลายหายสิ้นสูญ ดับมลายหายสิ้นไป ดับสลายคลายทุกข์ ดับสลายคลายโศก ดับสลายคลายโรค ดับสลายคลายภัย ดับสารพัดทุกข์ ดับสารพัดสุขวิเศษมาหล่อเลี้ยงลำเลียงส่ง
นี่ก็จะเป็นรถอัญเชิญพระธาตุนะครับ
ให้ได้มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังธาตุ กำลังขันธ์ กำลังชีวิต กำลังทรัพย์ สติปัญญา บำเพ็ญสร้างสรรค์ประโยชน์คุณค่าคุณงามความดีในชาติในชีวิต ไร้ทุกข์โศกโรคภัย ไร้ทุกข์เคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบากอาภัพทั้งหลาย ให้ได้เป็นญาณวิถีแห่งพระพุทธบารมีแวดล้อม
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ
ตัวตน
ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
เป็นดั่ง
ในเวลายามเย็น
เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงส่ง
มีงานนะครับ วันนี้ก็
เป็นหยากเยื่อสายใย
เข้ามา
หล่อเลี้ยง
จอดรถฟรีนะครับ
ธาตุขันธ์กายกายาชีวิตใจ
นะครับ
ร่างกายกายาชีวิตใจ ให้ได้มีทิพยสุขส่วนสาม ในมนุษย์สมบัติ ได้ครองสมบัติที่มนุษย์ครองประโยชน์สุขอันยิ่ง ในความสมมั่งมีความพร้อมพูนเต็มเพียงพอ สมบูรณ์เต็มถ้วนดังเจตนาปรารถนาทุกกาลทุกเมื่อตลอดกาลเป็นนิจนิรันดร์เทอญ อุกาสะ มาในกาละ ณ บัดนี้ ณ บวรพุทธสถาน ธรรมสถิต
นี่ก็จะเป็นโคมนะครับ เป็นโคม
แก้วแดนทิพยสถานวิมานแมนแดนทอง ในถิ่นแดนคนเมืองมนุษย์เลิศ ณ บวรสถานอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการนำในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณ หลวงพ่อบารมี เจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้ว
นี่นะครับ ก็อยู่บริเวณนะครับ ข้างพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ สวยงามมากนะครับ
ตั้งแผ่นผิวปฐพีธรณีนี้เสด็จกองทัพ ตั้งแต่นั้นเบื้องต้นเป็นปฐมความปฐมอุดมฤกษ์ อุดมสิริเป็นมงคลชัย ณ บัดนั้นอุบัติสำเร็จโดยฉับพลัน ด้วยพลังสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่ง แห่งมวลพุทธบริษัท ผู้มีบุญพร้อมวาสนา และนิมิตสิ่งใหญ่ปากย่อย ได้กระทำการะแห่งกตัญญู กตัญญูสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่ง นอบน้อมกระทำการะสมโภชองค์พระบรมธาตุเจดีย์ เพื่อฝากฝังบรรจุองค์พระพุทธรูปทองคำตานัง เป็นสันนันทิมานุแหวนต้องสิทธิ และพระบรมธาตุ พระอธิธาตุ พระสารีธาตุ และนวธาตุ โลหะธาตุ และทิพยคุณ ทิพยมงคล รัตนมงคล และมี
สาธุ สาธุครับผม นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ พอดีนะครับ ผมมาว่าจะมาถ่ายขบวนนะครับ ถ่ายขบวนพระธาตุนะครับ ชเวดากองนะครับ ก็มาไม่ทันนะครับ ก็มาชมบรรยากาศที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันดีกว่านะครับ ได้ถ่ายแต่บวงสรวงนะครับ ว้าว ตาลายนะครับนี่ โอ้ ขาแข็งเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เป็นช่วงเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีน้องๆนะครับมากันเยอะเลย นี่ครับ อยู่ด้านข้างนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็จะมีอะไร บ้านจำลองหรือว่าโครงการอะไรสักอย่างนะครับ หยอดเหรียญ
ตู้เล็กแบบว่าอัดแบบเป็นปลากระป๋อง ตู้เล็กอันนี้ อันนี้ก็เป็นไต่มะพร้าวมา
หยอดแบงค์ 20 เหรียญ 10 ชมการทำนาเกลือ
เห็นไหม พี่ใครมีอย่างเอกหยอดได้เลยนะ มาจากพี่มิวเร็วๆ ทุกคนมานี่
หยอดเร็ว
ไปหยอดกันเร็วพี่ ไปหยอด
ที่กาฬสินธุ์
พี่มิวเป็นคนหยอดเอง
มาเจอคนงาม คนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
ของน้องมาพบพี่ที่
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
นี่เหรอ นั่งอยู่
ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
พี่ทำไมพี่ไม่หยอดอันนั้นนะพี่ ทำไมพี่ไม่หยอดอันนี้อ่ะ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอ พ่อจะว่ายังไง
มานี่ มานี่ มันหมดแล้วอ่ะ
มีอันนี้อีกนะ มีอันนี้อีกนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ดูหน้าตาเขาสิทุกคน ดูหน้าตาเขาสิ
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการทำตาลโตนดใช่ปะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่เป็นการทำนาเกลือนะครับ นู่นครับ ตรงไปนู่นนะครับ หล่มสัก ไหนๆ ก็มาแล้วนะครับ ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายนะครับ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับ พิเศษนะครับ ไม่ได้เสียค่าอะไรเลยนะครับ ก็มีงานพอดีนะครับ นะครับ ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ เจดีย์พระธาตุชเวดากองนะครับ
ก็แล้วกาลบัดนี้จะนำพาเราทั้งหลายมากราบคำระลึกเข้าเฝ้า